คุณรู้ไหมครับว่าร่างกายของเรา มันไม่ได้อยากผอม แต่มันแค่อยากที่จะมีชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดเท่านั้นเองครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาอธิบาย สิ่งที่เรียกว่า survival mode ก็คือโหมดที่ร่างกายของเราพยายามที่จะเอาชีวิตรอดจากการลดไขมันของเรานั่นเองครับ หลายคนเจอปัญหาครับผมว่าเฮ้ยเวลาคุมอาหารแล้วออกกำลังกายหนักๆแล้ว น้ำหนักลงในช่วงแรกก็จริง แต่ว่าเจอจุดติด หรือว่าไม่สามารถลดไขมันส่วนเกินได้ และร่างกายมีความเครียดสูงมากๆเลย บางคนเจอกับอาการ yoyo effect คือน้ำหนักตัวดีดกลับมาแบบรุนแรงมากนะครับผม ซึ่งนั่นคือเป็นหนึ่งในเอฟเฟกที่เกิดขึ้นจาก survival mode หรือว่าโหมดของการที่ร่างกายของเรามันพยายามเอาชีวิตรอดนั่นเองครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวของร่างกายของเราครับ มันมีกลไกทางธรรมชาติ ที่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ให้ได้นานที่สุดครับ มันไม่ได้ต้องการความสวยงาม มันไม่ได้ต้องการมีซิกแพค มันไม่ได้ต้องการมีกล้ามเนื้อเยอะๆ มันแค่ต้องการที่จะเก็บสะสมพลังงานไว้ให้ได้มากที่สุด เพื่อให้มันสามารถอยู่ได้นานที่สุดนั่นเองครับผม ดังนั้นนะครับ ร่างกายของคุณมันไม่ได้รู้อะไรกับคุณหรอกว่าคุณอยากจะผอมหรือว่าอยากจะมีซิกแพคหรือว่าจะ lean ไหมครับ แต่ยังไงก็ตามครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจและทำความรู้จักกับตัวของ survival mode อย่างชัดเจนครับว่ามันทำให้ร่างกายของเราเจอกับอะไรบ้าง และเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรกันครับ ในสภาวะที่ร่างกายต้องการเอาชีวิตรอดนะครับผมหรือว่า survival mode นี่ครับนักวิทยาศาสตร์นะครับผมเขาเรียกมันว่าสภาวะ adaptive thermogenesis นะผมก็คือเป็นสภาวะที่ร่างกายมีการปรับในส่วนของระบบเผาผลาญในร่างกาย เพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเองครับโดยที่มันจะกระทบกลไก 3 อย่างในร่างกายของเราด้วยกันครับอย่างแรกเลยคือมันจะลดค่า BMR ของเราลงครับผมค่า BMR ก็คือค่า basal metabolic rate ก็คือค่าของพลังงานของการใช้ชีวิตพื้นฐานของเราครับไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจ การทำงานของอวัยวะภายใน การหายใจนะครับผมการทำงานของสมอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือพลังงานพื้นฐานที่ร่างกายของเราใช้เพื่อการมีชีวิตอยู่นั่นเองครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณกินพลังงานในค่าที่มันลบมากๆนะครับผมคุณอดอาหาร หรือว่าคุณออกกำลังกายหนักหน่วงอย่างบ้าคลั่งเป็นระยะเวลาเนิ่นนานครับค่า BMR หรือว่าอัตราของการใช้พลังงานของร่างกายของคุณนะครับผมมันจะลดต่ำลงครับผมเนื่องจากว่าร่างกายของเราพยายามที่จะเซฟพลังงานไว้ ให้ได้มากที่สุด เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่รอดจากภยันอันตรายที่คุณใส่ลงไปในร่างกายของคุณนั่นเองครับผมนะครับนี่คือสิ่งแรกที่ร่างกายจะเจอครับมาในอย่างที่2ครับผมคือระบบ sympathetic nervous system หรือว่าระบบประสาทอัตโนมัติที่เกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นของร่างกายของเรา มันจะลดการทำงานลงนั่นเองครับผมนั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าร่างกายของคุณครับจะมีความตื่นตัวที่น้อยลง คุณจะรู้สึกง่วงเหงาซึมเศร้ามากขึ้น คุณจะเคลื่อนไหวได้ช้าลง และคุณจะรู้สึกไม่มี energy เลยครับ เนื่องจากว่าร่างกายของเรานะครับผมมันลดการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นกล้ามเนื้อและก็กระตุ้นระบบประสาทในร่างกายของเราลงครับ ส่งผลทำให้การเผาผลาญของคุณมันช้าลงตามไปด้วยนั่นเองครับผม และอย่างที่ 3 คือมันจะส่งผลให้ค่านี้หรือว่ากิจกรรมทางกายที่เราทำในช่วงกิจกรรมระหว่างวันเนี่ยนะครับผมมันลดต่ำลงด้วยครับ เราจะเจอว่าเราจะเหนื่อยขึ้นนะครับ เราจะไม่อยากลุกนะครับ เราจะไม่อยากลุกขึ้นเดินนะครับ เราจะไม่อยากขยับเนื้อขยับตัวครับ เนื่องจากว่าร่างกายของเราครับผมมันมีความเครียดที่สูงแล้วก็มันลดการเผาผลาญลงแล้วนั่นเองครับผม นี่คือเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณพาร่างกายของคุณไปสู่โหมดของการที่แบบต้องเอาชีวิตรอดนั่นเอง หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า survival mode นั่นเองครับ โดยมีหนึ่งงานวิจัยครับที่น่าสนใจมากๆครับ เป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal Clinical Investigation ครับ จัดทำโดยดรลีเบลแล้วก็คณะของเขานั่นเองครับผม โดยในงานวิจัยครับ พบว่าเมื่อเราลดน้ำหนักลงได้ 10%จากการที่เราอดอาหารหรือว่าจากการที่เราออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งครับผม จะทำให้ร่างกายของเราลดการเผาผลาญลงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 20%เลยทีเดียวครับผมหลังจากที่คุณลดน้ำหนักลงไปได้แล้วนะครับ ซึ่งนั่นคือเป็นสัญญาณที่บอกว่าร่างกายของเราเข้าสู่ survival mode แล้วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับผมถ้าเกิดว่าใครที่อดอาหารอยู่ ใครที่ออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งอยู่ ใครที่ cardio ทีละ 3-4 ชั่วโมงครับผม หรือว่าออกกำลังกายอย่างเนิ่นนาน เพื่อที่จะลดน้ำหนักให้ได้เร็วที่สุดครับ คุณจะเจอปรากฏการณ์ของการลดลงของการเผาผลาญของร่างกายคุณทันที อย่างน้อยคือ 15 ถึง 20%เลยทีเดียวครับผม อันนี้คือตามงานวิจัยเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแง่มุมของฮอร์โมนที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราบ้างครับว่าถ้าร่างกายของเรามันพยายามเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นในระบบฮอร์โมนของร่างกายของเราบ้างครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ มาในอย่างแรกเลยครับก็คือฮอร์โมนแห่งความหิวหรือว่าฮอร์โมนเกรลินเนี่ยนะครับมันจะพุ่งขึ้นสูงครับผม เนื่องจากว่ามันจับได้ว่าคุณใช้พลังงานเยอะมาก และมันจับได้ว่าคุณกินพลังงานน้อยนะครับ ดังนั้นครับผมร่างกายของเรามันต้องการอะไร มันต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ให้ได้นานที่สุดดังนั้นครับ มันจะสั่งให้คุณหิวนะครับด้วยการหลั่งฮอร์โมนเกรลินเพิ่มเติมขึ้นมาครับ คุณจะสัมผัสได้เลยว่าคุณจะหิวแบบหน้ามืดตามัวเลยครับ คุณจะแบบโอ้โห คือแทบจะคลั่งนะครับผมจากความหิวครับ ไม่แปลกครับผมเนื่องจากว่าร่างกายของเราครับ มันบังคับให้คุณไปหาอะไรกินเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยนะครับออกกำลังกายหนักเกินไป ออกกำลังกายนานเกินไป หรือว่าคุมอาหารจัดมากเกินไปนั่นเองครับมาในฮอร์โมนตัวที่2ครับผมที่จะลดลงเป็นเงาตามตัวครับ นั่นคือตัวของฮอร์โมนเลปติน ก็คือฮอร์โมนแห่งความอิ่มนั่นเองครับ เมื่อร่างกายของเรามันขาดอาหารหรือว่าจับได้ว่าร่างกายของเรามันมีภัย คุณกำลังพาร่างกายคุณไปสู่มหันตภัยครับผม มันจะลดความอิ่มลงทันทีเพื่อให้ร่างกายของเราได้รับในส่วนของอาหารที่มากเพียงพอครับ ดังนั้นครับ ratio หรือว่าตัวของสัดส่วนของฮอร์โมนความหิวจะพุ่งขึ้นสูงนะครับ ในขณะเดียวกันตัวของฮอร์โมนความอิ่มนะครับ มันจะลดต่ำลงนะครับผมอย่างมีนัยสำคัญนะครับทำให้คุณนะครับผมหิวแบบบ้าคลั่งนะครับ ทั้งที่คุณกินไปแล้วนะครับ แต่คุณจะไม่อิ่ม คุณจะอยากกินใหม่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ครับ เพราะว่าร่างกายคุณมันมีความแปรปรวนของฮอร์โมนนั่นเองครับผมมาในฮอร์โมนตัวที่ 3 ครับที่จะถูกกระทบอย่างแรงเลยครับนั่นคือตัวของฮอร์โมนเปปไทด์ YY นั่นเองครับเปปไทด์ YY ครับผมจะถูกหลั่งก็ต่อเมื่อเราทานอาหารประเภทโปรตีนเข้าไปใช่ไหมครับแต่ทีนี้ครับต่อให้คุณกินโปรตีนในปริมาณสูงมากเข้าไปก็ตามครับผมแต่คุณจะเจอว่าคุณไม่มีอาการอิ่ม คุณกลับรู้สึกอยากอาหารเร็วขึ้นครับผมเนื่องจากว่าร่างกายของคุณครับมันตอบสนองต่อฮอร์โมนเปปไทด์ YY น้อยลงนะครับมันแค่ต้องการที่จะมีพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นให้มากเพียงพอเพื่อให้มันมีชีวิตอยู่รอดไปนั่นเองครับและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆครับที่หลายๆคนมองข้ามไปครับนั่นคือฮอร์โมนแห่งความเครียดหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนั่นเองครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณนำพาร่างกายของคุณนะครับผมไปสู่ความเครียดขั้นสูงครับจากการออกกำลังกายอย่างหนักจากการ cardio อย่างเนิ่นนาน แล้วก็การควบคุมอาหารอย่างรุนแรงนะครับผมอย่างสุดโต่งนะครับตัวของฮอร์โมนความเครียดจะพุ่งขึ้นสูงทำให้คุณนะผมไม่อิ่ม ทำให้คุณอยากอาหารอย่างต่อเนื่อง และทำให้คุณอยากน้ำตาล อยากแป้ง อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองครับผมนะครับนี่คือสาเหตุหลักๆเลยครับที่ทำไมคนที่ออกกำลังกายหนักนะครับพักผ่อนน้อย แล้วก็มีการควบคุมอาหารที่ไม่ดีครับผมครับจะเจอกับปรากฏการณ์ของการลดลงของระบบเผาผลาญและจะมีภาวะ yoyo effect ตามมาภายหลังเนื่องจากว่าร่างกายของเขาเผาผลาญได้ช้าลงแล้ว แต่มันหิวอย่างต่อเนื่องทำให้เขากินอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเขาอ้วนขึ้นมาแบบทะลุทะลวงนั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โดยในงานวิจัยครับที่จะทำโดยดรสุมิตรันแล้วก็คณะของเขาครับค้นพบว่าการที่เรานะครับผมลดพลังงานในการกินอย่างมีนัยสำคัญนะครับและมีการออกกำลังกายเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลทำให้เรามีน้ำหนักตัวที่ลดลงเนี่ยนะครับ 10% ในระยะเวลาอันสั้นครับส่งผลทำให้ระดับของฮอร์โมนเกรลินคือฮอร์โมนในความหิวเนี่ยนะครับมันพุ่งขึ้นสูงมา 20% มากกว่าปกตินะครับและมันยิ่งส่งผลทำให้ตัวของฮอร์โมนเลปตินคือฮอร์โมนในความอิ่มลดลงถึง 40% เลยทีเดียวครับนี่คือเป็นเอฟเฟกต์ที่ทุกๆคนที่ออกกำลังกายหนักพักผ่อนน้อยและคุมอาหารไม่ดีครับผมจะต้องเจอนั่นคืออาการหิวโหยอย่างที่เรียกว่าแทบจะคลั่งตายกันไปเลยทีเดียวครับและมันยังมีอีก2สิ่งครับที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณครับผมนั่นคือตัวของฮอร์โมนไทรอยด์ครับที่จะลดการทำงานลงครับผมโดยเฉพาะยิ่งตัวของฮอร์โมน T3 ครับซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์ครับผมจะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญ ของร่างกายของเราโดยตรงเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอดอาหาร หรือว่าพาร่างกายของคุณนะครับผมเข้าสู่ survival mode ครับฮอร์โมน T3 หรือว่าตัวของฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกายของเรา มันจะลดปริมาณลงนั่นเองครับผม และอย่างที่2ครับผมนั่นคือตัวของเตาเผาพลังงานที่อยู่ในตัวของกล้ามเนื้อของเราครับ สิ่งนั้นคือตัวของไมโตคอนเดรียครับ ในงานวิจัยครับค้นพบว่าการที่เราคุมอาหารอย่างหนัก แล้วก็ออกกำลังกายอย่างเข้มข้นนะครับผมและคุณกินอาหารน้อยนะครับผมน้อยนิดจนกระทั่งร่างกายนะครับมันสัมผัสได้ว่ามันกำลังจะตายนะครับผมดังนั้นนะครับร่างกายของเราจึงเลือกที่จะใช้พลังงานให้มันคุ้มมากขึ้น ผ่านการที่ลดการสร้างพลังงานในตัวของไมโตคอนเดรียลงนั่นเองครับผมดังนั้นครับเมื่อตัวของฮอร์โมนไทรอยด์นะครับผมมันลดการทำงานลง ตัวของไมโตคอนเดรียของคุณมันลดการทำงานลงครับจะส่งผลทำให้การเผาผลาญพื้นฐานของเราลดลงไปอีกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียวนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าแบบโอ้โห แล้วต้องทำยังไงวะก็เราก็ต้องออกกำลังกายหนักนี่หว่าเพื่อให้เราสามารถลดไขมันได้ใช่ไหมล่ะและเราก็ต้องควบคุมอาหารด้วย เพื่อให้เราสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อมีปัญหามันก็ต้องมีทางแก้เสมอครับผมวิธีการแก้ง่ายมากๆครับมีเพียงแค่ 3 ข้อเท่านั้นครับอย่างแรกเลยคือ คุณควรต้องมี diet break นะครับผมช่วงพักของการ diet บ้างนะครับในทุกๆ 2-3 เดือนครับคือการที่เรานะครับผมต้องการที่จะผอมลง ต้องการที่จะมีซิกแพคหรือว่าต้องการที่จะ lean ลงเนี่ยครับเราต้องกินพลังงานในค่าลบอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ในงานวิจัยครับผมค้นพบว่ายิ่งเราลดพลังงานอย่างต่อเนื่องนะครับเดือนแล้วเดือนเล่านะครับร่างกายจะมีการเผาผลาญที่ช้าลงเป็นเงาตามตัวครับแต่อย่างไรก็ตามครับเราสามารถทำให้ตัวของร่างกายของเราสามารถเผาผลาญได้ดี ผ่านการพักการ diet อยู่ที่ประมาณ 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ครับก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราครับผมยังคงเผาผลาญได้ดีอยู่นั่นเองครับผมนี่คือเป็นวิธีการแรกครับที่จะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะห่างไกลจากสภาวะ survival mode ได้ครับมาในอย่างที่2ครับคือการทำ refeed day นั่นเองครับผมก็คือการที่เรามีการเติมแป้งเข้าในตัวของ diet ของเราบ้างในบางวันของสัปดาห์ครับผมหลายคนครับอยู่ในโปรแกรมของการลดแป้ง อยู่ในโปรแกรมของการทำ low carb หรือว่าทำคีโตครับยิ่งคุณทำคีโต ยิ่งคุณตัดแป้งออกไปจากระบบของการกินของคุณครับผมร่างกายของเราถ้าเกิดว่ามันยังปรับตัวไม่ได้ครับมันจะเผาผลาญได้ช้าลงนะครับดังนั้นการทำ refeed นะครับหรือว่าการที่เรากินแป้งกลับเข้าไปในระบบครับผมก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเรานะครับกลับมาเผาผลาญได้ดีดังเดิมครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าการทำคีโตไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องแย่นะครับมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับหลายๆคนครับผมแล้วก็หลายคนเห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการลดไขมันครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ฝึก weight training เป็นประจำคุณอยู่ในโปรแกรมของการลดไขมัน และคุณกำลังฝึก cardio อย่างเข้มข้นในทุกๆวันครับผมครับเมื่อคุณทำทั้ง 3 อย่างนี้แล้วครับผมการทำคีโตครับอาจจะส่งผลเสียต่อคุณในระยะยาวได้ครับดังนั้นการที่เรา refeed แป้งหรือว่าการที่เรากินแป้งกลับเข้าสู่ร่างกายของเราในบางวันของสัปดาห์ครับอย่างน้อยคือ 1 วันต่อสัปดาห์ครับจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะรักษาระบบเผาผลาญของคุณ ให้มันยังคงสูงดังเดิมอยู่ได้นั่นเอง และมาในอย่างที่3ครับนั่นคือโคตรสำคัญเลยครับนั่นคือการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับผมการฝึก weight training นะครับผมและการสร้างกล้ามเนื้อครับจะช่วยส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Nutrient partitioning นะครับก็คือการที่ร่างกายส่งเอาตัวของสารอาหาร เดินทางเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อของเราโดยตรงเลยนะครับ และการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะครับส่งผลทำให้ร่างกายของเรา มีการเผาผลาญพื้นฐานที่เพิ่มสูงขึ้นครับ และแน่นอนครับผมการฝึก weight training ครับจะส่งผลทำให้ฮอร์โมนดีๆหลายๆตัวครับมีการหลั่งออกมาครับทำให้คุณนะครับผมอยู่ในสภาวะที่มีระบบเผาผลาญที่สูงมากๆนั่นเองครับและที่สำคัญเลยครับคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะครับมักจะมีผลดีนะครับในเรื่องของการที่จะดึงเอาตัวของสารอาหารไม่ว่าจะเป็นตัวของโปรตีนนะครับแป้งแล้วก็ไขมันมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับดังนั้นครับโดยหลักการแล้วครับผมคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะหรือว่าคนที่ฝึก weight training เป็นประจำครับจะมีระบบเผาผลาญที่เร็วอยู่แล้วนะครับและถ้าเกิดว่าคุณควบคุมอาหารได้ดี ไม่ได้อดอาหารนะครับนั่นก็ยิ่งทำให้คุณเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะลดไขมันส่วนเกินได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆ สัปดาห์ หรือทุกๆ เดือน โดยที่คุณไม่ต้องกลัวกับสภาวะ survival mode เลยนั่นเองครับถ้าคุณต้องการฝึกหนักและจริงจังกับเรื่องของการสร้างกล้ามและลดไขมัน Creatine Pro Max คือคำตอบครับ ประกอบไปด้วย Creatine Monohydrate เพิ่มพลังทุกเซต L-Ornithine ฟื้นตัวไวไม่ล้า L-Tyrosine โฟกัสชัดในทุกการฝึก L-Alanine เพิ่มความทนทาน พลังงานไม่ตก L-Theanine ลดความเครียดคุมสมาธิได้ดี นี่คือสูตรที่ครบที่สุดสำหรับคนจริง สนใจคลิกลิงก์ได้ใต้คลิปเลยครับ ดังนั้นครับสรุปตรงนี้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราต้องเจอกับสภาวะที่ร่างกายต้องเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับผมหรือว่า survival mode เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากตัวคุณนั่นแหละนะครับที่คุณตัดพลังงานเยอะจนเกินไปนะครับผมจากการกินอาหารของคุณครับและคุณออกกำลังกายนานจนเกินไป หรือหนักจนเกินไปนั่นเองครับซึ่งส่งผลทำให้ร่างกายของเราครับผมมันจับได้ว่าคุณเนี่ยนะครับพยายามที่จะฆ่าตัวตายอยู่นะครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าพูดในมุมของอาหารก่อนนะครับผมคือการที่เราจะทานพลังงานในค่าลบเพื่อการลดไขมัน เราควรเริ่มจากเบาๆก่อนนะครับผมลดพลังงานลงมาเพียงแค่ 15%เนี่ยนะครับก็สวยงามมากแล้วสำหรับการลดไขมันของคุณครับและร่างกายของคุณจะไม่เข้าสู่โหมดของการเอาชีวิตรอดแน่นอน เพราะว่าคุณค่อยๆตัดพลังงานลงนะครับไม่ใช่จู่ๆคุณตัดฮวบลงมา อันนี้คือคุณเจอปัญหาแน่นอนครับผมนี่คือข้อที่1ครับอย่างที่2ครับคือเรื่องของการออกกำลังกายครับหลายคนครับผมมีความตั้งใจอย่างสูงนะครับในเรื่องของการลดไขมันจริงๆครับก็อยู่ในยิมทิ้งเนี่ยนะครับ3ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับถามว่าออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีไหมดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายนานเกินไปและหนักมากเกินไปครับจะส่งผลทำให้ร่างกายของคุณมีความเครียดสูง มีความเสียหายในตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อสูง และส่งผลทำให้ร่างกายของคุณมันสัมผัสได้ว่าร่างกายของคุณมันมีภัยและมันกำลังจะตุยนะครับดังนั้นครับผมครับการออกกำลังกายที่เข้มข้นจริงจังและใส่ใจในเรื่องของโปรแกรมคุณเพียงแค่ 60 นาทีในการเล่นเวทแค่นั้นก็เพียงพอแล้วสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 90 นาทีนี่คือขาสั่นพับๆๆกันแล้วนะครับและอีกอย่างนะครับก็คือเรื่องของการฝึก cardio ครับเราควรเริ่มจากเบาๆก่อน cardio โซน2ก่อนไหม นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะฝึก cardio โซน2ที่เป็นระยะเวลานานหน่อย อาจจะเริ่มอยู่ที่ 30 นาที 45 นาทีก่อนนะผมต่อวันครับแล้วเราค่อยๆ ขยับเวลาขึ้นไปเป็น 60 นาทีต่อวันครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นสายที่ชอบ cardio นานๆหรือว่าบางทีไปเห็นข้อมูลที่เขาทำร่างทองกันเขา cardio กันที 90 นาทีเนี่ยครับมันไม่ใช่ว่าจู่ๆว่าเขามาวันแรกแล้วเขา cardio 90 นาทีต่อวันเลยนะครับไม่ใช่นะครับเราต้องเริ่มจากเบาๆก่อนเพื่อให้ร่างกายของเรามีการปรับตัวก่อนนะครับผมและเราก็ต้องดูตัวของพลังงานของเราด้วยว่าเรากินตัวของพลังงานสอดคล้องกับกิจกรรมทางกายของเราหรือเปล่า อันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่คุณจะต้องมีการ mitigate หรือว่ามีการปรับในส่วนของพลังงานแล้วก็เรื่องของกิจกรรมทางกายของคุณนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของ cardio แล้วนะครับผมให้ค่อยๆไต่เวลาขึ้นไป และให้คุณย้อนดูนะครับผมในส่วนของการฝึก weight training และย้อนดูในเรื่องของอาหารของคุณว่าคุณกินได้เหมาะสมกับกิจกรรมที่คุณทำหนักๆตรงนี้ไหมนะครับนี่แหละนะครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณไม่ต้องเจอกับสภาวะ survival mode หรือว่าสภาวะที่ร่างกายของคุณมันพยายามเอาชีวิตรอดนะครับผมดังนั้นครับถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย cardio ครับอย่าจู่ๆแบบเหมือนเปิดมาวันแรกโอ้โห cardio ทิ้ง90 นาที แล้วในสัปดาห์นั้นคือ cardio กดไปใน 700 นาทีต่อสัปดาห์นี่คือคุณบ้าไปแล้วนะครับผมร่างกายของคุณพังแน่นอนครับ ดังนั้นฝากไว้ตรงนี้เลยว่าให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทำและค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปครับแล้วคุณจะได้รับผลดีในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกิน และถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมสัมผัสได้ว่าร่างกายของคุณมันเริ่มเครียดนะครับก็มีทำ diet break บ้างนะครับมีทำ refeed บ้าง แล้วก็มีการฝึก weight training อย่างต่อเนื่องครับเมื่อคุณทำได้ถูกต้องทุกอย่างแล้ว การลดไขมันของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องอันตรายสำหรับร่างกายของคุณอีกต่อไปครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ